ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ธรรมาสวัสดีท่านผู้ฟังกัลายานมิตรทุกท่านวันนี้ขอเสนอในหัวข้อของสซบาทนี้พลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตได้นี่สินหมดเงินไม่ขาดมือก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะเรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะของใส่บาตรพระที่ควรนําไปใส่บาตรพระลดวิบากกรรมผาชีวิตเจริญรู้ไว้ไม่เสียหายค่ะท่านผู้ฟังคะเกิดเป็นคนไทย วิถีชาวพุทธเรานิยมใส่บาตรกันในตอนเช้าเป็นประจำเวลาตื่นเช้าเข้าวัดไปใส่บาตรฟังเทศฟังธรรมเห็นผู้คนหนุ่มสาวผู้สูงอายุเด็กเล็กมาใส่บาตรกันเป็นคู่เป็นครอบครัวทำให้รู้สึกเปลี่ยมสุขรู้สึกสบายใจและดีใจที่เกิดเป็นคนไทยเกิดเป็นชาวพุทธ เห็นคนไทยทำบุญเข้าวัดตักบาตรกันเยอะๆโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวทำให้รู้สึกว่าไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะมีเรื่องแร้ายๆแค่ไหนคนไทยเข้าวัดทำบุญกันมากขึ้นมันเป็นความสวยงามของวิถีคนไทยอย่างแท้จริงค่ะ หากพูดถึงการใส่บาตรคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าอาหารขาวหวานหรือข้าวของที่เราใส่บาตรทำสังฆทานทำให้กับพระสงฆ์นั้นสามารถนำบุญนำกุศลส่งต่อให้เราประสบพบพากับโชคลาภวาสนาและความสุขสำเร็จในชีวิตได้ถ้าเราใส่อาหารขาวหวาน และของที่เป็นมงคลถูกฉโลกกับวันเกิดของเราอาหารคาวานและของใช้ต่างๆที่เราเตรียมไปใส่บาตรให้เหมาะสมนั้นมีอะไรกันบ้างมาติดตามรับฟังค่ะอันดับแรกขอแนะนำห้ของใส่บาตรเพื่อเสริมบารมีแก้กรรมเรื่องการเงินก่อนนะคะสายบุญย่อมรู้การทำบุญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราสบายใจคือการทำบุญตักบาตรไม่ว่าจะใส่บาตรให้ผู้ล่วงลับเจ้ากรรมในเวรสัมภเวสีหรือตัวเองวันนี้เรามีวิธีเสริมบารมีการแก้กรรมการเงินนี่สินหายหมดเงินไม่ขาดมือด้วยห้าของใส่บาตรหากทำตามนี้ชีวิตจะเจริญขึ้น ทำบุญกับสงฆ์อานิสงส์ล้นเหลือใครที่มีชีวิตติดขัดการเงินการงานไม่คล่องมือจะต้องลองทําสักครั้งมีอะไรบ้างมาติดตามรับฟังค่ะห้าของใส่บาทเสริมบารมีแก้กรรมการเงิน 1. ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุดในบาทพระอานิสงส์ที่จะได้รับคือ จะกินไม่หมดไม่อดไม่อยากเรื่องธรรมมาหากิน 2. ถวายข้าวสารให้หนักกว่าน้ำหนักตัวและกรวดน้ำกล่าวว่าหากเราติดหนี้ใครที่ยังไม่ได้ใช้ในอดีตตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอชดใช้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้แด่เนื้อนาบุญ ของพระพุทธศาสนาขอให้บัญชีนี้จงถึงแก่ท่านทุกนามที่เราติดหนี้ท่าน 3. ทํทำบุญที่หนุนขึ้นที่สูงเช่นแทนประทับพระพุทธรูปเก้าอีรองเท้า 4. ทํทำซุ้มประตูวัดหรือป้ายบอกทางไปวัด 5. ทําทำบุญชำระหนี้สง์ บริจาคทรัพย์จ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นต้นลำดับต่อไปมาติดตามของใสบาตรตำวันเกิดเพื่อเพิ่มโชคลาภวาสนาเป็นมงคลกับชีวิตมาเริ่มที่คนที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยค่ะสําหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อาหารคาวหวานที่เหมาะกับการใสบาตรคืออาหารประเภทไข่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวไข่เจียวไข่ลูกเขยหรือไข่พะโล้แกงกระทิและขนมที่ทำจากกะทิต่างๆเช่นไข่หวานมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก้วขนมใส่กะทิเครื่องดื่มสมุนไพรเช่นน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะพร้าวหรือน้ำขิงเป็นต้น หากต้องการถวายของใช้หรือทำสังฆทานควรเลือกถวายหลอดไฟไฟใช้เทียนทูปอุปกรณ์แสงสว่างแว่นตาหมากพลูเพราะสามารถช่วยเพิ่มพลังและแสงสว่างให้กับชีวิตและลดความใจร้อนลงได้อีกด้วยส่วนการทำทานแนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงตามวัด ทำทานแก่คนตาบอดโรงพยาบาลโรคตามูลนิธิคนตาบอดโรงพยาบาลโรคหัวใจมูลนิธิโรคหัวใจเพื่อเพิ่มพลังให้กับชีวิตปีนี้ความร้อนรุ่มความใจร้อนของคุณจะลดน้อยลงพยายามบำเพ็ญประโยชน์มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม จะทำให้ชีวิตในปีนี้ของคุณมีแต่ความเรื่องรงมและประสบความสุขความสำเร็จตลอดปีค่ะ 2. คนเกิดวันจันทร์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์อาหารที่ควรทำไปใส่บาตคืออาหารประเภทสัตว์ปีกสัตว์น้ำเนื้อไก่ข้าวมันไก่ไก่ย่างไก่ผัดพลิกขิง ไก่ทอดแกงเผ็ดไก่แกงเผ็ดเ,เป็ดย่างข้าวผัดปูปูผัดผงกะหรีปลาหมึกปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยเต้าหู้ทอดแกงจืดเต้าหู้ปลาสลิดทอดเครื่องดื่มหรือของหวานควรเลือกน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองน้ำอ้อยโดนัทนมสดนมกล่อง เผือกมันลางศาสตร์ขนมเปี้ยะหากต้องการถวายของใช้สำหรับพระสงฆ์แนะนำให้เลือกแก้วน้ำแจกันของปร่งโปร่งใสๆหรือของที่เป็นคู่คู่ไปถวายจะทำให้เราสดชื่นสดใสและช่วยลดความวิตกกังวลของเราและหากต้องการทำทานควรทำกับ มูลนิธิช่วยเหลือสตรีในปีนี้นอกจากการใส่บาตรทำบุญทำทานแล้วควรทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใสยอยู่เสมออย่าวิตกกังวลเกินเหตุเน้นให้ความช่วยเหลือสตรีเช่นลุกให้สตีนั่งบนรถไฟฟ้าช่วยหิ้วของหนักหรือช่วยพยุงลุกนั่งได้ก็ดีค่ะ 3. คนเกิดวันอังคารอาหารที่เหมาะในการใส่บาตรของคนเกิดวันอังคารควรเน้นที่อาหารประเภทเส้นต่างๆและปลาชนิดต่างๆเช่นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนหุ้นเส้นบะหมี่ปลาช่อนตากแห้งทอดหรือปลากระพงผัดขึ้นชายในส่วนของของหวานแนะนำให้เลือกฝอยทอง ซาลิมลอดช่องผลไม้ต่างๆเช่นทุเรียนระกรรมหรือขนนเป็นต้นหากต้องการถวายสิ่งของหรือถวายสังฆทานแนะนำให้ใส่เครื่องมือประเภทเหล็กกันไกรแปรงสีฟันยาสีฟันพัดลมหรือกันไกรตัดเล็บควรทำทาน กับผู้พิการทางปากปากแหวง่งผู้ป่วยลมชักหากคุณทำบุญทำทานด้วยอาหารคาวหวานและข้าวของเหล่านี้ปีนี้ทั้งปีคุณจะมีจิตใจที่สดชื่นสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกระฉับกระเฉงว่องไวอารมณ์ที่เคยร้อนจะลดลงและทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะ 4. คนที่เกิดวันพุธกลางวันคนที่เกิดวันพุธกลางวันควรใส่บาตด้วยอาหารประเภทเนื้อหมูเช่นแกงเขียวหวานหมูหมูปิ้งหมูทอดหมูผัดพริกไทยหรือคะน้าหมูกรอบน้ำมันหอยส่วนของหวานหรือผลไม้แนะนำให้เลือกขนมเปียกปูนเขียว น้ำฝรั่งชมพู่เขียวองุ่นเขียวมาม่วงเขียวเสวยหรือฝรั่งเลือกทำทานกับคนพิการทางหูโรงพยาบาลโรคสมองโรงเรียนสอนคนหูหนวกจะทำให้ปีนี้ทั้งปีจิตใจของคุณจะเต็มไปด้วยความหนักแน่นมั่นคงมีความมั่นใจในตัวเองทำสิ่งใด ็จะประสบผลสำเร็จค่ะ 5. คนเกิดวันพุธกลางคืนสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนแนะนำให้คุณใส่บาทด้วยอาหารประเภทของหมักดองผักกาดผักกาดดองไข่อาหารกระป๋องแกงใบยอหมูยอแหนมไข่เยี่ยวม้าหอหมกขนมหวานหรือ ผล,ลไม้ควรใส่ข้าวหมากขนมเปียกปูนดำชากล้วยข้าวเหนียวดำเม็ดมะม่วงหิมาพานผล,ลไม้หัวโตโตเช่นทุเรียนหรือสับป,ปะรดเป็นต้นหากต้องการถวายของใช้ให้พระสงฆ์หรือทำสังฆทานเลือกของใช้ประเภทพัดลมเทปธรรมะยากแก้โรคลม ยาหอมพร้อมทำทานกับมูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะช่วยให้ปีนี้ทั้งปีคนที่เกิดวันพุธกลางคืนที่มีอุปนิสัยค่อนข้างเหลวไหลไม่คงเส้นคงวาดื่มหนักสูบหนักติดการพนันจะกลับมาทุเลาอาการติดอบายมุขชีวิตจะสะอาดและ ค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ 6. สำหรับคนเกิดวันพระฤหัสบดีสำหรับผู้ที่เกิดวันพระฤหัสบดีอาหารคาวหวานที่คุณเลือกซื้อหรือเลือกทำเพื่อใส่บาตรคือพืชผักต่างๆประเภทเผาเช่นผัดบวบแกงเลียงผัดเต้าหู้ผัดฟักน้ำเต้าหู้ น้ำผลไม้น้ำสมุนไพรต่างๆน้ำว่านหางจระเข้ผลไม้เช่นแตงโมแตงไทยส้มหรือสาลี่หากต้องการถวายของให้พระหรือเลือกทำสังฆทานทำบุญกับวัดด้วยสบงจีวรหนังสือหนังสือธรรมะตู้ยาหรือ ต๊ะหมูบูชาทําทานกับโรงพยาบาลสงฆ์บริจาคข้าวสารเสื้อผ้าผ้าหม่มผ้าห่มกันหนาวจะทําให้จิตใจสงบรู้ทันคนสิ่งเลวร้ายหรือคนพานไม่มากล้ำกรายมีความสุขสงบตลอดปีค่ะ 7. จ็ดสำหรับคนเกิดวันศุกร์การใส่บาตร สำหรับคนเกิดวันศุกร์นินของที่มีความหอมต่างๆเช่นข้าวปากหม้อข้าวหอมมะลิยำใส่หอมใหญ่ไข่เกี่ยวหอมใหญ่ผักกาดหอมและของหวานจำพวกเคก้กกล้วยหอมน้ำมะพร้าวน้ำหอมน้ำเก๊กหวยหรือไอศกรีมผลไม้ที่มีกลิ่นหอมผลไม้ต่างๆ เช่นกล้วยหอมเป็นต้นเลือกถวายสังฆทานถวายของพระสงฆ์หรือถวายวัดด้วยของใช้ประเภทนาฬิกาโต๊ะรับแขกดอกไม้ที่สวยและหอมระคังหรือย่ามทำทานกับเด็กด้อยโอกาสบริจาคเงินหรือเสื้อผ้าหรือของใช้ เพื่อการศึกษาจะทำให้ปีนี้ทั้งปีคุณจะมีแต่ความสดชื่นแจ่มใสมีคนรักใคร่สนับสน,นุนทำสิ่งใดก็จะประสบผลนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ 8. สํสำหรับคนเกิดวันเสาร์เลือกอาหารและของหวานที่ดีต่อสุขภาพเช่นแกงจืดมะระยัดไส้แกงส้งมมะรุม แกงเลียงสะเดาน้ำปลาหวานน้ำพริกปลาทูมะเขือยาวเครื่องดื่มผลไม้และของหวานประเภทลูกตาลเชื่อมขนมหม้อแกงชากาแฟรหรือโอเลี้ยงควรทำบุญลงศพกวาดลานวัดล้างห้องน้ำวัดถวายร่มหรือการให้ชำระหนี้สง์ ทำทานกับโรงพยาบาลโรคกิจพยาบาลโรคประสาทปีนี้ความเครียดที่คุณมีอยู่จะมาลายหายไปจิตใจจะแจ่มใสขึ้นคิดสิ่งไหนทําสิ่งใดก็ล้วนแต่ปราศจากอุปสรรคค่ะท่านผู้ฟังคะหลวงพ่อจลันเคล็ดลับการใส่บาตรให้ถูกวิธีสามารถแก้กรรมได้ประเพณีนี้ ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศลและถือว่าเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วโดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยท่านพระธรรมสิงห์บุราจาร์หลวงพ่อจรันท่านแนะนำว่าก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแก้ ขอขมากรรมโดยตั้งนโมสามจบแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรศัตรูมูมานมูพานทุกภพทุกชาติขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกันหลังใส่บารเสร็จทุกครั้งให้ตั้งนโมสามจบแล้วกล่าวว่ากุศลที่ลูกได้ทำแล้วขอถวายแด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอให้พระองค์ทุกพระองค์นำทรงบุญให้ข้าพระเจ้ามีเดชปัญญาโพคะขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่องขอให้มีบุญบรารมีเต็มขั้นเกิดสภาวะธรรมตามบุญวาสนาที่ได้ทำมาจากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทิน และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติวิญญาณศัตรูมู่มานมูพานเช่นมนุษย์หุ้นส่วนเพื่อนในครอบครัวทุกภพทุกชาติให้เอ่ยชื่อได้ยิ่งดีค่ะขอให้อโหสิกรรมขอให้ขาดกันณนะเดียวนี้เทินขอให้อุปธรรมค้ำจุนข้าพเจ้า ถ้าทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบหรือถมทรายดินก็ตั้งกิจอธิษฐานว่าผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยเหมือนมเมล็ดข้าวสารเม็ดทรายดินเจ้ากรรมในเวรตามเมล็ดข้าวสารตามเม็ดทรายดินขอให้ได้รับและขอให้อโหสิกรรมหลุดขาดจากกัน ณบัดนี้เดี๋ยวนี้เทินขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบแต่ผู้อุปธรรม้ำชูกรณีที่ดวงตกมากขอให้แผ่บุญให้ตนเองให้มากๆบางท่านก็แผ่ให้ผู้อื่นจนลืมให้ตัวเองตัวเราเองก็ต้องมีบุญบารามีแก่กล้าจริงๆจ,งจึงจะช่วย และให้ผู้อื่นได้ควรสวดอิติปิโสเลยอายุหนึ่งจบมีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรมฝึกวิปัสสนาด้วยจะเกิดผลเร็วโทสะจะน้อยลงควรแผ่เมตตาให้มากๆวันละ10บถึงส0ครั้งการแผ่เมตตาที่ได้ผลน,นั้นท่านพระธรรมสิงหะบุราจารย์แนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้งวันละร้อยครั้งเจ้ากรรมนายเวรจะหายร้อยเท่าร้อยวิญญาณหรือใช้สมาธิกำหนดอธิฐานจิตด้วยความตั้งใจประกอบด้วยความมีสติและสัมปะชัญญะแผ่เมตตาออกจากลิ้นปีแล้วอุทิศส,ส่วนกุศลจากจักระหก หรือบริเวณตาที่สามที่กลางหน้าผากต่ำลงเล็กน้อยจะได้ผลมากขึ้นอุทิศบุญให้กับผู้ตายนำส่งบุญใช้กับผู้ยังมีชีวิตอยู่ถวายบุญกุศลใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก้กรรมให้ตนเองได้ผลเดียวเร็วขึ้น นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท,ท่านในวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณนะที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ